สวัสดีค่ะ นานาพาเพลินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำไข่ดาวด้วยน้ำกันนะคะ ไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ เตรียมถ้วยนะคะสำหรับไว้ทำไข่ดาวน้ำค่ะ วันนี้เราใช้เป็นขนาดปากถ้วยนะคะ กว้างประมาณ 11 เซนติเมตร ก้นถ้วยนะคะ กว้างประมาณ 6 เซนติเมตรค่ะ ใช้ 4 ใบนะคะ ไข่ไก่ 4 ฟอง ใช้กระทะไฟฟ้านะคะที่มีซึ้งนึ่งนะคะ ไว้สำหรับทำไข่ดาวน้ำ นำกระทะมาต้มน้ำไว้นะคะ ใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งค่ะของกระทะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปในถ้วยนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ใส่ให้ครบทั้ง 4 ถ้วยเลยนะคะ จากนั้นก็ตอกไข่นะคะ ใส่ถ้วยเปล่าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำไข่มาเทลงในถ้วยที่มีน้ำนะคะ เมื่อตอกไข่ใส่ถ้วยครบทั้ง 4 ใบแล้วนะคะ นำซึ้งนึ่งนะคะมาวางบนกระทะ ในขณะที่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ปิดฝากระทะให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 6 นาทีนะคะ สังเกตดูนะคะ ไข่ใกล้จะสุกแล้ว ไข่ขาวจะเริ่มกลายเป็นสีขาวขุ่นค่ะ เมื่อครบ 6 นาทีแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ทิ้งไว้ให้อุณหภูมิความร้อนของไข่ลดลงสักครู่นะคะ เทน้ำในถ้วยทิ้งนะคะ ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆงัดรอบๆไข่นะคะ เพื่อให้ไข่หลุดออกจากถ้วย ตักใส่จานพักไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไข่ดาวน้ำ ไข่ดาวน้ำที่ได้ในวันนี้ ไข่แดงจะไม่แห้งจนเกินไปนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ